อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานะครับเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยนะครับในการป้องกันประเทศของตนเองของอิสราเอลนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกกันว่าเป็นเทคโนโลยี ไอรอนโดมนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าหลังจากข่าวที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายท่านถ้าตามข่าวก็จะพบว่าอิสราเอลเนี่ยได้มีการปะทะนะครับ หรือ มีความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับ โดยสองกลุ่มดังกล่าวเนี่ยได้พยายามทำการโจมตีแล้วก็จะ ทำลายอิสราเอลนะครับ โดยการใช้ จรวดเนี่ยยิงเข้าไปโจมตีพื้นที่ของอิสราเอลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยจรวดที่ถูกยิงออกมาเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถูกกองทัพอิสราเอลเนี่ยทำลายหรือว่าสกัดกั้นเอาไว้ได้ทันเวลานะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าไอรอนโดมนั่นเองนะครับ ไอรอนโดมเนี่ยมันมีที่มาจากในปี สองพันหก นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยได้รับบทเรียนจากการสู้กับเลบานอน ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยกองทัพเลบานอนเนี่ยได้ สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลเป็นจำนวนมากด้วยการยิงจรวดถล่มนะครับเข้าพื้นที่ของอิสราเอล ทำให้อิสราเอลเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าจำเป็นต้องพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีจากจรวดนั่นเองนะครับ โดยระบบไอรอนโดมเนี่ยมันเป็นการบูรณาการระบบคอมพิวเตอร์หลายระบบเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพอิสราเอลภายใต้การสนับสนุนของกองทัพสหรัฐนั่นเอง โดยหลักการทำงานของไอรอนโดมเนี่ยเมื่อข้าศึกทำการยิงจรวดขึ้นมานะครับ ระบบเรดาร์ของอิสราเอลเนี่ยจะทำการตรวจพบแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับการเคลื่อนที่ของจรวดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และจะส่งสัญญาณไปที่ระบบควบคุมอาวุธทำให้ระบบอาวุธไอรอนโดมของอิสราเอลเนี่ยสามารถส่งจรวดของตนเองเนี่ยขึ้นไปปะทะกับจรวดของข้าศึกทำให้จรวดของข้าศึกเนี่ยมันระเบิดกลางอากาศ ก่อนที่จะตกลงมาสู่เป้าหมายได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกระบบป้องกันภัย ทางอากาศทางภาคพื้นได้อย่างดีนะครับ ที่สำคัญแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับหลายประเทศเนี่ยเอ่อจะมีการพัฒนาระบบตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าการสงครามในอนาคตเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นจากเทคโนโลยีทางอวกาศนะครับ การทำสงครามในอนาคตเนี่ยจะไม่ได้พบเห็นการใช้กำลังขนาดใหญ่ แต่จะเป็นการโจมตีกันโดยใช้ระบบอาวุธทางไกลมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ขีปนาวุธจรวดนะครับ เพราะฉะนั้นหลายประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าใครตามข่าวนะครับ มหาอำนาจหลายอย่างเนี่ยเอ้ยมหาอำนาจหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีการลงทุนระบบพัฒนาตรงนี้ในการป้องกัน คำว่าไอรอนโดมนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันเป็นโดมที่ครอบมาเลยแต่ความจริงไม่ใช่นะครับ มันเป็นการที่ครอบคลุมพื้นที่โดยใช้สัญญาณเรดาร์แล้วก็ส่งจะส่งจรวดของเราเองเนี่ยขึ้นไปสกัดกั้นจรวดที่จะยิงมานั่นเอง โอเคครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ